ครับผมข้าวโพดจาก The ห้าสิบห้า รีวิวครับ
สวัสดีครับ ตู่จาก The ห้าสิบห้า รีวิวครับ อ่า The ห้าสิบห้าเบรกกลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว
อ่า วันนี้รับรองไม่มีเสียงติดขัดแน่นอน เพราะเรามานั่งอัดด้วยกันเนาะ
โอ้โห ใช่ครับ
ครับผมไม่ได้อัดผ่านวิดีโอ
ลื่นลื่น
ไม่ได้อัดผ่านซูมแล้ว อันนี้มานั่งอัดกันเลยเนาะ
ใช่ ครับผม
อ่า โอเคครับ อี พี นี้ก็เป็นคุยเล่นหลังเกมของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
ครับ อืมครับ
นัดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาอันนี้เราอัดกันวันที่
ครับผม
ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์
อ่า ใช่ครับผม
ก็หลังเกมของนิวคาสเซิลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
นะ ใช่เลยครับ
ต้องบอกว่าโอ้โห เกมมันทั้งคู่
โอ้โหมันจดสุดท้ายครับผม
อ่า แต่ก็ต้องบอกว่าแฟนแมนยูบอกเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วครับผม
อ่า โอเคครับอ่ะไปเริ่มกันที่ฝั่งของนิวคาสเซิลกันก่อนเพิ่งจบสดๆร้อนๆเลยเนาะเมื่อคืนวันอาทิตย์
นะครับผม โอ้ นะ ดุดุเผ็ดมัน
อ่านิวคาสเซิลเปิดเซนต์เจมส์พาร์คพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์
ครับผม ใช่ครับผม
เป็นยังไงมั่งข้าวโพดเกมนี้
โอ้โหคือดูแค่ครึ่งครึ่งแรกพอ
อืม ดูแค่ครึ่งแรกพอใช่ไหม ครึ่งหลังต้องบอกว่านอตติงแฮมฟอเรสต์ไล่มา
อะไรครับ โอ้โหไล่ไล่ได้แบบดีมากเลย
ครับผมอ่ะ
ครับผม
ก่อนไปเข้าเรื่องเกมเนาะ อ่ะสิบเอ็ด
ครับ
คนแรกของนิวคาสเซิลมีใครบ้างครับข้าวโพด
ครับผมอ่ะก็มีผู้รักษาประตูครับนิโป๊ครับอ่า
อืม อ่ะ
ทางซ้ายเป็นลิฟอน ถ้าเป็นโต้ครับ
อ่ะ
อ่าทางขวาเป็นลุอิสฮอลครับอ่า
อ่าลิฟาเมนโตทางด้านขวา
ครับ
ลุยส์ฮอลทางด้านซ้ายอ่า
ครับ ใช่ครับ อ่าแล้วก็ฟาเบนแชร์ครับ
อืม
อ่าแล้วก็มีอ่าทางเบิร์น
แดนเบิร์น อ่า
ใช่ ครับผมอ่าแล้วก็แนวรับเนี่ยก็มีทางกิมาไลท์ครับอ่าเป็นชาเกมอยู่นะครับแล้วก็มีไมลี่ครับ
เออ อืม อืม
อ่าก็วิลล็อก
อืมก็เป็นสามมิดฟิลด์เนาะ
ครับผม
ก็มีบรูโน่กิมาไลส์เล่นเป็นตัวรับ
ใช่
ถูกไหม
ใช่ครับอ่ะ
แล้วก็มีลุยส์ไมลี่กับโจวิลล็อก อ่า
อืมใช่ครับอ่ะแล้วก็หน้าเป้าเนี่ยมีเป็น ISAK ครับซ้ายเป็นอ่ากอร์ดอนครับขวาเป็นเมอร์ฟี่ครับ
อ่า อืม อ่า เรียกว่านี้ขาดไม่ได้อยู่แล้วสามตัวรุกตัวบนเนาะ
โอ้โห สุดยอดสุดยอดครับ
ก็ต้องบอกว่าจริงๆเกมนี้ก็ถือว่ามีพลิกโผตรงที่โตนาลี่หลุดสำรองใช่ไหม
ใช่ครับคนนี้หลุดสำรองไป
เปลี่ยนเป็น ลุยส์ไมลี่ แล้วก็มีโจวิลล็อกลงมาแทนโจลิงตันที่บาดเจ็บ
ครับ ใช่ครับอืม
อ่ากับอีกคนนึงก็คือโป๊ปกลับมาแล้ว
โอ้มาแล้วครับแล้วก็
อ่า
มาเลยครับเป็นตัวจริงด้วยครับผม
ต้องบอกว่าโป๊ปกลับมารั่วเหมือนเดิม
อืม
อ่า
อืม
โอเคครับ
ครับ
ส่วนทางฝั่งทีมเยือน นอตติงแฮมฟอเรสต์
ครับ อ่าฮะ
อ่า ก็มีมาเซลเป็นผู้รักษาประตูเนาะ
ประตู
กองหลังก็มีทั้งไอน่า
ครับผม
มิเลนโควิด
เออ
มูริลโล แล้วก็นิโควิลเลียม เป็นแบ็กซ้าย
ใช่ ครับผม
คู่มิดฟิลด์ล่ะ ต้องให้ข้าวโพดพูดเลย
โอ้โห
เอเลียตแอนเดอร์สัน
เอเลสเดอร์ซันนี่
เจอทีมเก่า
มาป่วนแนวรับเราตั้งแต่เริ่มเลยดีกว่า
อืม ครับกับทางด้านของนิโคลัสโดมิงเกรสเนาะ
ครับผม อ่าครับผม
อ่า
อืม
ส่วนตัวรุกเขาสามคนนี่ถือว่าเด็ดเลย
โอ้โห
ฮัสซันโอดอย กิฟส์ไวท์ แล้วก็อีลังกา
ใช่ครับผม
อ่า หน้าเป้าเป็นคริสวูดตัวอันตรายคุณ
ครับ โอ้โห
แต่สุดท้ายเกมนี้คริสวูดแผงฤทธิ์ไม่ออกเนาะ
เออไม่ออกคือดีนะว่าเขาไม่ได้แบบมีส่วนอะไรมากครับผมอืม
เออ เออ ครับผมอ่ะ ไปดูกันเลยครับ จบเกมนิวคาสเซิลเฉือนฟอเรสต์
ครับ อ่ะ
สี่สาม
โอ้โหสุดมันครับอือหือ
ก็ต้องบอกว่ายิงกันโอ้โห
โอ้
สุดๆเลย
ก็โดนไปก่อนด้วยอะไรอย่างนี้นะ
อืม
ครับผม
อ่ะให้ข้าวโพดเล่าดีกว่าอ่ะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อืม ครับ โอ้โหก็มีมีการป่วนของอาทาง
ลูกแรก
อ่าแอนเดอร์สันก่อนนะครับเหมือนแบบไปป่ายกันกับ
เออ
ทางเมอร์ฟี่
อืมอืม
อ่าแล้วก็ เหมือน มีอ่า แล้วก็เป็นการเตะอ่า ทุ่มอะครับผมอ่าแล้วก็อ่าการทุ่มเข้ามาของเอ่อ
อ่า
ก็เป็นลิฟาเมนโตครับผมอ่ามาให้ทาง
จาคอบเมอร์ฟี่อ่า
อ่าเมอร์ฟี่ ครับแล้วก็ฮัสสันโอดอยไปตัดมาได้แล้วก็ยิงลูกนี้แบบ
เออ
มันโค้งถ้าถ้าทดสูงลงไปนี่เห็นโค้งแบบหลังฟาเบียนแชร์
อืม อืม
ครับผมอืม
แต่ผมว่าจังหวะเนี้ยอ่าโอเคคนที่พลาดคนที่หนึ่งก็คือเมอร์ฟี่ถูกไหมเมอร์ฟี่ถูกถูกฮัสสันโอดอยปั๊มได้
ครับ ใช่ใช่ ใช่ใช่
พอปั๊มเสร็จปุ๊บผมว่าคนที่พลาดเต็มๆอ่ะคือโป๊ป
ใช่
ใช่ไหม
คือขาตายเลยครับ
เออคือคือโป๊ปอ่ะถ้าดูถ้าดูจาก
อืม
replay อะครับโป๊ปเขายืนยืนไปทางด้านซ้ายมือตัวเองเทเยอะมากเลย
ครับ อืม ครับ
แล้วฮัสสันโอดอยก็คือยิงหักเสาแรก
โอ้โหแล้วมันโค้งแบบอือหือ
เออ ซึ่งโป๊ปพุ่งยังไงก็พุ่งไม่ทันเพราะว่าตัวเขาเทไปทางนู้นเยอะอะเออแล้วเหมือนมีแดนเบิร์นบังสายตาด้วยถูกไหม
ไม่ทันครับ เทไปแล้ว ใช่ ใช่ครับใช่
อ่าโอเคก็เป็นฟอเรสต์ทีมเยือนขึ้นนำไปก่อนหนึ่งศูนย์
ครับ อืมใช่ครับ
หลังจากนั้นนิวคาสเซิลเครื่องติด
โอ้ เครื่องติดก็มาเป็นชุดๆเหมือนกันนะ
อืม
ก็มีเมอร์ฟี่มาก่อนนะเมอร์ฟี่เปิดมาอ่าทาง
อืม
เออ ไมลี่ครับ
ไมลี่ยิง
ไมลี่ยิงก่อนนะแต่
อืม
ทางฮอเนี่ยเปิดได้สวยมาก
ครับ
ครับแบบตัดแบ็คหลังมาได้แบบสวยมากแล้วก็
อืม
เมอร์ฟี่ก็ยิงแบบนะเลียดๆแต่แรงเหมือนกันนะเล่นมุมๆหน่อย ครับผมอืม
อ่าโอเคลูกแรกก็เป็นลุยส์ไมลี่ยิงไปก่อนเนาะนาทียี่สิบสามใช่ไหมตีเสมอหนึ่งหนึ่ง
ครับผม ใช่ใช่
หลังจากนั้นอีกสองนาที
โอ้โหมาอีกนะ
ไม่
ครับผมก็เป็นเออการทักแท็กแท็กแบบ
อ่า
เอาใช้เข่าเข้าไปอ่ะ
เออตอนแรกผมดูก็นึกว่าเอ๊ะมีสิทธิ์แฮนด์บอลเหมือนกันนะเพราะว่า
อืม
ทางด้านของเมอร์ฟี่ชาร์จเหมือนแบบตัวเองจะล้มอ่ะ
ใช่ใช่
ล้มแล้วเหมือนแบบลักษณะมือเหมือนเกือบโดน
ใช่ครับ
ลูกบอลแต่กดเอาไปดูสุดท้ายเอาหัวเข่าแทงเข้าไป
เอา เอาเข่าเข่าแทงเข้าไปครับ
เออเอาเข่าแทงเข้าไป
ไอ้ลูกนี้ก็สวยเหมือนกัน
ครับผมอ่ะขึ้นนำเป็นสองหนึ่งแล้ว
ครับผมอ่ะ ใช่ครับอ่ะแล้วก็มีจุดโทษเกิดขึ้นด้วย
อืม
ครับผมอ่าจากการเปิดของลูอิสฮอลไปโดนทาง
อืม
แอนนา
อ่าโดนโดนมือเนาะโดนบริเวณแขน
ครับผม อ่ะ ใช่ใช่
จริงๆลูกนี้ผมว่ามันเป็นความซวยอ่ะมันเหมือนแบบไอ้หน้าเขาเขาเรียกว่าอะไรมันก็กระโดดบล็อกตามธรรมชาติแต่ด้วยความที่แบบมือมันชูมาอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ ใช่ครับ
มันก็เลยโดนเต็มๆเลย
อ่า
เป็นจุดโทษ
ครับแล้วก็อ่าทาง
อ่า
ISAK เนี่ยยิงแบบเหนือเหมือนกันนะยิงเข้ากลางแต่ทางแมทเซลก็แบบมันพังงะไปแล้วอ่ะมันก็โดนฉลับมือเข้าไป
เออ ใช่
ครับผม
ต้องบอกว่า ISAK ยิงแบบใจถึงมากกลางประตูแล้วก็โด่งอยู่ต่างหากนิดเดียว
โอ้โหถึงมาก แต่มัน มันไม่แรงเลยนะแต่แบบเป็นประตูได้ถือว่าโอ้โหเหนือครับลูกนี้
ใช่ จริงๆลูกนี้ถ้าหมัดเซลยิงเฉยๆนะรับได้ถูกไหมตรงตัวเดะเลยอะแต่หมัดเซลเหมือนทิ้งน้ำหนักตัวไปแล้วก็เลยเออคว้าไม่ทัน
ใช่ใช่ ครับผม อืม ครับ
หลังจากนั้นอีกนาทีเดียวข้าวโพด
มาอีกครับ
มาเป็นชุดเลย
ครับผมก็ ISAK คนเดิม
อืม
ครับผมยิงมุมแคบเข้าไปอย่างสวยงาม
อืม
อืม
โอเคเป็นสี่หนึ่งเลยครึ่งแรก
ครับ ครับผมอืม
ครึ่งหลังเกิดอะไรขึ้นทำไมฟอเรสต์ไล่มาได้อะ
โอ้โห มันโดนบุกอยู่ฝั่งเดียวเลยแบบ
อืม
เออแล้วการประกบตัวก็บางทีก็นะหลวมบ้างอะไรอย่างนี้
ครับ
ครับผมการเคลียร์บอลบอลนี่ไม่ไม่ถึงแน่เลยแบบอยู่ตรงนั้นพอดีแล้วแบบกองหลังอาจจะเหนื่อยล้าด้วยครับผมเห็นแบบการเคลื่อนตัวอะไรนี่แบบเออมันช้าลงอะไรอย่างนี้
อืม อืม อืมอืมอืม อืม ครับ
จนเนี่ยครับนาทีที่หกสิบสาม
อืม
ครับผม มิลาโควิชนะ
อ่า
ลูกส้นเข้าไป
เออก็เป็นมิเลนโควิกตอกส้นนะลูกลอยมาแล้วตวัด
โอ้โห ครับผม
เหมือนอะไรนะจระเข้ฟาดหาง ใช่ไหม
แบบเฉือนเฉือนแบบเอ้า
เออเฉือนเฉือนเข้าไป
ครับผมเออ
ไล่มาเป็นสี่สองตอนนั้น
เอาแล้วเอาแล้ว
ตื่นเต้นแล้วเนาะสี่สองแล้วเออ
เอาแล้ว ผมแบบเฮ้ยถ้ามันมาสามเนี่ยเกมมันจะเปลี่ยนไปเป็นเสมอยังได้เลย
อืม ครับ
ครับผมแต่ก็เนี่ยแลนเยสนาทีเก้าสิบ
อืม อืม
ครับเขาก็ทำได้
อ่าก็ไล่มาสามสี่
ครับผม ใช่ก็บอลมันกระเด้งจากฟาเบนแชร์มา
อืม
ครับผมแล้วก็เยสอยู่ตรงนั้นพอดีครับแล้วก็
ครับ
ยิงเข้าไปได้ครับผม
อ่า สุดท้ายนิวคาสเซิลยันอยู่ต้องบอกว่ายันอยู่เนาะแต่จริงๆผมว่าอีกลูกหนึ่งอ่ะน่าเสียดายน่าจะเป็นห้าลูกที่คาร์ลอมวิลสันหลุดหลุดไปแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ โอ้ใช่ครับ
แต่ทำไมไม่ผ่าน
เออมีกอร์ดอนอยู่ข้างล่างครับอืม
ใช่ กอร์ดอนนี่หัวเสียเลยแบบตีรถเปล่าอ่ะ ใช่ไหม คือถ้าคาร์ลอมวิลสันหักมาผมว่ายังไงก็ใส่สกอร์
ใช่ใช่ นี่ก็ดีกว่านี้แน่นอนครับอืม
เออ จะเป็นห้าสาม
ครับ
อ่าก็ถือว่าจบเกมนิวคาสเซิลก็เฉือนฟอเรสต์สี่สาม
ครับผม
หลังหลังเกมได้ข่าวเอ็ดดี้ฮาวบอกว่าชนะเหมือนแพ้ ใช่ไหม
เออมันจริงๆนะแบบเฮ้ยมันน่าจะ ทำได้ดีกว่านี้นะถ้าแบบ
เออ
เราไม่ได้รับแบบทั้ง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 แบบทั้งเกมขนาดนั้นคือแบบ
อืม
น่ามีรับมีโต้บ้างแต่แบบมันโดนบอมอยู่ตรงนั้นตลอดเลยมันก็มี
อืม
จุดเปลี่ยนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือผมว่าพอนิวคาสเซิลนำ สี่หนึ่ง
อืม
มันทำให้เหมือนกับแบบครึ่งหลังเลยไปเล่นเน้นรับซะส่วนใหญ่จริงๆก็ต้องบอกว่านิวคาสเซิลนี่เหมือนจบจบภายในกี่นาทีเนี่ย
ครับ
ยี่สิบสามถึงสามสิบสี่
ที่แบบ
สิบเอ็ดนาที
ใช่
สิบเอ็ดนาทีจบเกม
ครับผม
ยิงรั้วสลุดมาก
ใช่ครับ
อ่าโอเคครับมาดูสถิติหลังเกมมันยังไงบ้างข้าวโพด
อืม ครับผมอ่ะมาดูการยิงกันเลยครับผมอ่ะยิงนิวคาสเซิลไปสิบสามครับอ่าฟอเรสต์ไปสิบเจ็ด
อืม โอ้โหฟอเรสต์ได้โอกาสยิงเยอะกว่านิวคาสเซิลอีกนะสิบเจ็ดต่อสิบสาม
ครับผม โหเยอะนะ ครับผม ครับอ่ะแล้วก็ทาง
อืม
การยิงเข้ากรอบเนี่ย
อืม
เฮ้ยเท่ากัน
เออ
เฮ้ยเป็นไปได้ไง
แต่แปลว่านิวคาสเซิลคมมากเลยนะยิงเข้ากรอบห้าครั้งเป็นสี่ประตู
ครับผม ครับ ใช่
ส่วนฟอเรสต์ยิงเข้ากรอบห้าเป็นสามเพราะว่าโอ้โหเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับผม
percentage เกมเกมนี้ถือว่าเข้ากรอบแล้วเป็นประตูเยอะมากอะ
โอ้โห ข้อกรอบ ดีมากเลยครับ
เออ อ่าเปอร์เซ็นต์ครองบอลเป็นไงครับข้าวโพด
อืม ว่าเปอร์เซ็นต์ของบอลก็ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับอ่ากับ
อืม
สี่สิบสอง
อื
ครับผม
ม
ก็ถือว่าสูสี
เออก็นิวคาสเซิลก็ครองเกมดีกว่าแต่เหมือนฟอเรสต์ได้จังหวะเขาเรียกว่าชุลมุนนะแต่ละประตูอ่ะ
ครับผม ใช่ใช่ อาจจะมาแบบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้มันอาจจะมาตอนครึ่งหลังก็ได้
อืม
ครับผมว่าฟอเรสต์ครองบอลได้ตลอด
ครับผมอ่าการผ่านบอล
ครับผม อ่ะการผ่านบอลครับ สี่ร้อยหกสิบสาม กับ สามร้อยสี่สิบห้า
อ่าเราบอกนิวคาสเซิลเหนือกว่าเยอะเลย
โอ้นี่ก็ ห่างกันเยอะเลย
ครับ
ครับผม
อ่า
อ่ะก็เปอร์เซ็นต์การผ่านบอลสำเร็จเนาะ
อืม อืม
ครับผมอ่ะ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กับ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์
อืม
ครับผมก็
การ
โหต่างกันอยู่นะ
ต่างกันใช่เกมนี้นิวคาสเซิลผ่านบอลดีกว่าเปอร์เซ็นต์ดีกว่าเนาะ
ใช่ อืม ครับ
อ่าฟาวล์อ่ะ
อ่ะ ฟาวล์สิบเอ็ดครับกับสิบสามเฮ้ยฟาวล์ยัง
อืม
นะเท่าเดิม
เออนิวคาสเซิลยังทำสถิติเกินสิบครั้งทุกนัด
เสิร์ฟกินนะครับอ่า
แต่เกมนี้เป็นฟอเรสต์ตัดเกมเยอะกว่านะฟาวล์ไปสิบสามใบเหลืองอ่ะ
ครับผม อืมอ่ะใบเหลืองเนี่ยอ่าหนึ่งครั้งครับอ่าทางนิวทางเขาเนี่ยสี่
อืม สี่อืม
อ่า ใบแดงไม่มีครับออฟไซด์มีนิวคาสเซิลหนึ่งครั้ง
ไม่มี อืม
ครับผมแล้วก็เตะมุมนิวคาสเซิลเจ็ดกับอ่าทางฟอเรสต์ครับหกครับผม
ฟอเรสต์ อืม
อืม
ก็ต้องบอกว่าจริงๆเกมถือว่าคู่คี่นะถ้าดูจากสถิติหลังเกมออกมาอะไรเงี้ย
โอ้โหสูสี ครับผม
แต่ก็ต้องบอกว่านิวคาสเซิลเกมนี้จบสกอร์ดีกว่า
โอ้โหคมมากครับ
เออ อ่ะให้คะแนนนักเตะครับโพดเกมนี้ให้ใครเท่าไหร่มั้งครับ
อือหือ ครับมาเริ่มกันเลยครับอีกออฟเจ็ดจุดห้า
อืม
นี่ก็มีการเสียประตูเยอะนะ
ครับ
ถ้าถ้าแบบดูจริงๆมันน่าจะเซฟได้บางลูกนะครับ
อืม
อ่าลิฟาเมนโต้ก็โดนบุกเหมือนกันแต่ก็ ทำเกมบุกให้เราก็ดีนะครับ
ครับ
อ่าโดยอ่ามีฮอเนี่ยโอ้โห
อืม
ทางซ้ายเนี่ยขึ้นจากฮอตลอดเลย
อืม
ครับผมจนได้มาถึงเกือบเกือบสามครั้ง อ่าครับผมอ่ะเราก็มีแชร์เนี่ยแชร์ก็หลุดบ้าง
อืม ครับ
ครับผมอ่าเบอร์นี้ก็ยังในคงเส้นคงวาครับว่าเจ็ดจุดห้า
อืม
ไป
ครับ
ครับผมอ่าแล้วก็วิลล็อกเกมนี้ก็มาได้ดีนะ
อืม
ครับผมก็มีการลากกระชากการจ่ายบอล แล้วเป็นเหมือนกับจะเป็น อ่า เปลี่ยนจุดเปลี่ยนให้กับเป็นประตูได้ด้วยครับผม
ครับ
อ่ะแล้วก็มีคารัมวิลสันเนี่ยโอ้โหอ่ะ
อืม กิมมาไลท์เออ
อ่ากิมาไลท์ครับกิมาไลท์นี่โอ้โหเป็นตัวที่บัญชาเกมได้ดีมากเลยตรงกลางครับตัดบอลแล้วก็พาบอลไปถึงจุดที่อ่าต้องการจ่ายคือจ่ายได้ดีมาก
ครับ อืม
ครับผม อ่าแล้วก็เมอร์ฟี่เออ
ไมลี่
ไมลี่ครับไมลี่นี่โอ้โหดีมากเลย
อ่า อืม
ครับผมเกมนี้นี่โอ้โหอายุสิบแปดแต่ทำได้ขนาดนี้นี่ยอมรับ
อ่าได้แปดจุดห้าเลยข้าวโพดให้หนึ่งประตูด้วย
แปดจุดห้า ใช่ใช่ ครับผมอ่ะแล้วก็เมอร์ฟี่เนี่ยโห
อ่าแล้วเมอร์ฟี่
เกมมาทางขวาเนี่ย
อืม
ใช้ได้เหมือนกัน
ครับ
ครับผมอ่าแล้วก็กอร์ดอนกอร์ดอนเนี่ยก็ได้เกมบุกมาจากทางฮอนะมาส่งต่อให้กอร์ดอนแล้วก็แบบเข้าไปทำประตูได้อะไรอย่างเงี้ยด้วย
อ่า อืม ครับผม
ครับผม
อ่า
ISAK นี่โอ้โหสุดยอดอยู่แล้วครับผม
สองลูกก็หนึ่งจุดโทษกับหนึ่ง open play เนาะ
ใช่ครับต้องให้ครับ
ก็ให้ไปสิบคะแนนข้าวโพดให้
สิบคะแนนเลย
ISAK อีกแล้วอ่า
มาอีกแล้วครับผม ครับ
แต่ก็ต้องบอกว่าอะไรนะแมตช์ทางการรู้สึกว่าเท่าที่ผมไปดูเป็นลุยส์ฮอลได้มั้งใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
เออรู้สึกโหวต
แต่ลุยส์ฮอลก็เหมือนได้เกมจากลุยส์ฮอลเป็นการเปิด มาจากลุยส์ฮอลเยอะมากเลยครับทั้งสามสี่ครั้งที่แบบทำเป็นประตูด้วย
อืมอืม อืม
ครับ
โอเคครับอ่ะคราวนี้ตัวสำรองถูกเปลี่ยนลงมาสามคนเป็นยังไงมั่ง
อืม คือเปลี่ยนลงมามันไม่ได้เปลี่ยนเกมอะไรเลย
อืม
ครับผมเสียดายจริงวิลสันถ้าวิลสัน ฟิตกว่านี้น่าจะดีมาก
อืม
ครับผม
ก็คือง่ายๆว่าโตนาลี่วิลสันบานลงมามันเป็นช่วงที่เกมขาดไปแล้วอ่ะสี่หนึ่งถูกไหม
อืม ใช่ใช่ ครับผม
อ่าเกมนี้เอ็ดดี้ฮาวให้เท่าไหร่ข้าวโพด
อ่ะแปดจุดห้าครับผม
โอเคครับผมอ่า
อืม ครับ
Man of the Match เกมนี้เอาไปเลย
อ่ะเอ็กซ์เลอร์ ISAK ครับผม
อเล็กซานเดอร์ ISAK อีกแล้วบอกแล้วจบฤดูกาลนี้ผมต้องทำสถิติแล้วนะอีคุณให้
อืม
ISAK เป็น Man of the Match กี่เกม
เออใช่ครับผม
อ่า สรุปตารางคะแนนครับนิวคาสเซิล
ครับโอ้เป็นอันดับห้าเลย
ชนะฟอเรสต์ได้อ่า
ครับผม
อยู่อันดับที่ห้ามีสี่สิบสี่คะแนนเท่ากับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้ว
ใช่ครับอืมแต่ลูกได้เสียอีกห้าเนาะอีกห้าห้าห้าลูกครับผม
อ่า ก็ต้องบอกว่าโชคดีที่ซิตี้ไปแพ้ลิเวอร์พูล
เอออันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ดีกับเรา
ศูนย์สอง อ่าแต่ลิเวอร์พูลน่าจะแชมป์แล้วแหละไปซะขนาดนั้นแล้ว
ครับผม ให้เขาเถอะ
หกสิบสี่แต้มแล้ว
ครับผม
ส่วนฟอเรสต์สะดุดแพ้นิวคาสเซิลก็เลยหยุดอยู่ที่สี่สิบเจ็ด
ใช่ครับ
เราว่าคุณตามฟอเรสต์อีกแค่สามเอง
ใช่ครับ
ฟอเรสต์นี่ตุ้มๆต่อมๆมันจะหลุด top four เลยนะเนี่ย
อืมคือแบบโอ้โหสี่ห้าหกนี่นะเตรียมแบบยกเลยนะครับผม
อืม ใช่แต่ผมว่าเนี่ยอันตรายนะนิวคาสเซิลอ่ะถ้าพลาดบอร์นมัธกับเชลซีก็สี่สิบสาม
ใช่ครับ
เออแอสตันวิลล่าอีกสี่สิบสองมีสิทธิ์แซงทุกทุกทีมเลย
วิลล่า อือหือ ใช่ครับผม
โอเคครับอ่าอันนี้ตารางคะแนนไปแล้ว
ครับ ครับ
อ่าข้ามฟากมาฝั่งแมนยูกันบ้าง
พูดครับ
แมนยูไปเยือนเอเวอร์ตันที่กูดิสันพาร์ค
อืม
ก็ต้องบอกว่าก่อนเกมก็มีข่าวดีก็คือ UGARTE อีริกเซนแล้วก็โยโรกลับมาสามคน
โอ้ ครับ ครับผม
ส่วนนักเตะเจ็บอื่นๆก็เหมือนเดิมครับลุคชอเมสันเมาส์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม ครับครับ
แต่ก็ต้องบอกว่าจริงๆสถิติก่อนเกมเจอเอเวอร์ตันที่เราทำกันเนี่ยแมนยูชนะรวดมาห้านัด
ครับ โอ้โห
ที่ผมยังบอกข้าวโพดเลยบอกว่าเกมนี้อโมริมนี่อยากสร้างสถิติใหม่หรือเปล่า
ยังไงครับ ได้ครับผม
อ่าคราวนี้ไปดูสิบเอ็ดคนแรกกันก่อนครับเกมนี้ของแมนยูก็เหมือนเดิมครับประตูเป็นโอนาน่า
โอ้โหครับ อ่า
กองหลังสามคนครับเกมนี้เป็นมัสลาอุยเดลิทแล้วก็แม็กไวร์
ครับ
ส่วนวิงแบ็กสองข้างก็ดาโลดอกูครับ
อ่า
อ่ามิดฟิลด์คู่กลางเกมนี้ก็ถือว่า เป็นชุดที่อาจจะแฟนแมนยูหลายๆคนอยากเห็นนะเป็นคาเซมิโร่คู่กับอูกาเต้
นะโอ้ครับผม
อ่าส่วนตัวรุกก็เป็นบรูโน่ ฟ r นันเดสโจชัวเซอร์ซีแล้วก็ราสมุสฮอยลุนเกมนี้กานาโชหลุดสำรอง
ครับ อืม ครับ
เออแต่ก็ต้องบอกว่าพอเห็นสิบเอ็ดคนแรกอะผมก็แอบกังวลนะเพราะคาเซมิโร่ช้า
อืม ใช่ครับใช่
ช้ามาก
ครับผม
เออแล้วพอเล่นในเกมก็ต้องบอกโอ้โหคาเซมิโร่กลายเป็นจุดบอดไปเลยอะตรงกลางอะคือแบบตัดเขาเรียกว่าตัดเกมแทบไม่ได้อะ
อืมใช่ครับ ใช่ครับมันช้าแบบโอ้โหหลุดไปเลยครับ
อืม กลายเป็น UGARTE นี่เหมือน the แบกแดนกลางอะอูกาเต้นี่โอ้โหแทบเล่นอยู่คนเดียว
ได้โอ้โหเต้ที่สวยมากครับผม
เออครับผมอันนั้นเป็นประตูเนาะ
อืม ครับ
อันนั้นนี้ UGARTE ยิงได้ด้วย
โอ้โหสวยด้วยครับ
ส่วน กองหลังก็ต้องบอกว่าผมไม่รู้ดิผมรู้สึกว่าถ้าเดินลึกคู่แม็กไกวร์เมื่อไหร่อ่ะ
อืม
มันจะหลุดค่อนข้างเยอะเพราะว่าช้าทั้งคู่
ใช่ช้าทั้งคู่
จะเหลือมัสลาอุยเป็นตัวเร็วคนเดียวที่แบบจะบล็อกจะอะไรได้อะไรเงี้ยครับ
ครับครับ
ส่วนทางฝั่งของเอเวอร์ตันผู้รักษาประตูก็เหมือนเดิมครับพิกฟอร์ด
อืม ครับมา
แล้วก็มีโอไบรอันทาคอฟสกี้เบรดเวตแล้วก็มิโคเลนโก
นะ ครับ ครับ
มิดฟิลด์เป็นการ์เนอร์อ่ากับเกเนาะ
อืม เออผม
ส่วนข้างหน้าเป็นลีนสตอมดูคัดูคูเล่ฮาริสันกองหน้าเป็นเบโต้
เบโต้อือหือ
ต้องบอกว่าเบโต้นี่กลับมาแบบงงๆนะ
เฮ้ยเป็นตัวนี้นี่แบบ
อยู่ดีๆก็เล่นดี
น่าซื้อนะน่าซื้อ
เออ
ครับผม
แต่ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ก่อนยุคเดวิดมอยส์ตั้งแต่สมัยชอนไดอะผมว่าเบโต้เขาก็ไม่ได้เด่นเลยอะ
ใช่ใช่
อืม
คือแบบจับมาได้ดีมากครับเบโต้อยู่ข้างหน้านี่ครับ
อืม เหมือนเขาเล่นเข้ากับแท็กติกของเดวิดมอยส์เนาะ
อืมครับ
อ่าส่วนสำรองแมนยูเกมนี้ก็ต้องบอกว่าถือว่าดีขึ้นมาหน่อยไม่ใช่ไม่ใช่ดาวรุ่งหมดแล้ว
อ่า ครับผม
แต่ว่าก็ยังใส่ชื่อเป็นประตูดาวรุ่งสองคนอ่ากราซิกกับแฮร์ริสัน
ครับ อืม อ๋อ
แล้วก็ยังมีกองหลังดาวรุ่งอย่างเฮเว่น
ครับผม
ที่เพิ่งย้ายมาเนาะ
อืม
แล้วก็ยังมีโคเน่แล้วก็ทางด้านของชิโดโอบิมาตินกองหน้า
อืม
อ่าที่หลายๆคนแบบเชียร์กันเหลือเกินแฟนแมนยูเนี่ย
โอ้ ครับครับอืม
จบเกมก็ต้องบอกว่าเอเวอร์ตันเสมอกับแมนยูไป สองสอง
ครับ
ก็ต้องบอกว่า
อืม
ครึ่งแรกอ่ะเอาอันนี้ผมพูดแบบ ตามที่ดูแมนยูมาเลยนะ เป็นเกมที่ห่วยที่สุดตั้งแต่ผมดูแมนยูมา <laughs> ในการเจอในการเล่นน่ะ
ครับผม
คือครึ่งแรกมันเป็นอะไรที่แบบหนึ่งคือเสียบอลง่าย
ใช่ใช่
สองจ่ายไม่ตรง
โอ้โหไม่ตรงเลย
สามคือยืนผิดตำแหน่งหมด
ใช่ครับอืม
เออคือกองหลังนี่คือแบบเหมือนแบบลงมาแล้วมันไม่รู้ใครประกบใครอ่ะ
บอลบอลไม่ถึงหน้าเท่าไหร่เลย
ใช่
ครับผม
คือแค่จะส่งบอลขึ้นหน้าส่งก็ยังส่งไม่ตรงเลยเขาโพดคิดดูดิ
ใช่
การผ่านบอลแล้วก็คือเหมือนแบบไม่เขาเรียกอะไรไม่เล่นเป็นทีมอ่ะ
ใช่
เหมือนแบบตัวใครตัวมันมากอ่ะครึ่งแรกอ่ะ
ครับผม
จนกระทั่งเนี่ยแหละนาทีสิบเก้า
อืม
เตะมุมอีกแล้ว
ครับแต่มุม
<laughs> ต้องบอกแมนยูโดนเตะมุมอีกแล้ว
ครับผม
แต่ว่าก็ไม่ได้จังหวะเตะแล้วเข้าเลยเนาะก็เตะมาแล้วก็เป็นบอลคลุกคลิก
อืม ครับ
สุดท้ายบอลกระเด้งมาแล้วก็กลายเป็นเบโต้สอดขึ้นมาวอลเล่
อือหือ สวยเลยครับตรงนี้
ข้ามหัวเด้งเด้งเหมือนเด้งพื้นเนาะ
ใช่
แล้วก็ข้ามมือโอนาน่าเข้าไปเออ
เป็นปืนขึ้นมา ครับผม
นาทีสิบเก้าก็เอเวอร์ตันนำหนึ่งศูนย์
อืม ครับ
ซึ่งเราบอกว่าลูกเนี้ยผมก็ไม่เข้าใจแมนยูมึงเตะเตะทิ้งไปไหนก็ได้ที่มีตั้งเยอะ ไปหม่งเล่นตะกร้อกันอยู่หน้าประตู
อ่า
ชงกันไปชงกันมาจนทั้งสุดท้ายบอลกระเด้งไปเข้าทางเบโต้หวดเข้าไปอืมซึ่งจริงๆลูกเนี้ย
ครับ อืม ครับ
มันเตะไปไหนก็ได้อะเขาเข้าใจว่าอารมณ์แบบเออหวดคนในคนหนึ่งอะหวดออกไปเลยจุดพลุอะ
ใช่ ครับครับ
อืม หลังจากนั้นก็จริงๆครึ่งแรกก็ต้องบอกเป็นเกมเอเวอร์ตันซะส่วนใหญ่ครับจนกระทั่งนาทีสามสิบสาม
ครับ
ก็เป็นอับดุลไลดูคูเล่บวกลูกที่สอง
โอ้
ซึ่งลูกเนี้ยผมว่ารับเต็มๆสองคนนะในในมุมผมนะ
ครับ
หนึ่งคือโอนาน่า
อืม
คือเขายิงไกลมาโอนาน่ามันคนปัดได้ดีกว่านี้แต่มันปัดแล้วเหมือนตบบอลเหมือนเซตเซตลูกวอลเลย์บอลน่ะ
ครับ
เซตให้บอลมันลอยโด่งขึ้นมาตรงๆอ่ะ
ครับ
คนที่สองคือแม็กควาย
อืม
กลายเป็นแม็กควายกับโอนาน่ายืนมองหน้ากันแล้วไม่มีใครเข้าบอลคือผมงงมากว่าแบบอ้าว
ใช่
บอลลอยแล้วสุดเออแล้วสุดท้ายกลายเป็นดูคูเล่อะวิ่งมาข้างหลังแบบเป็นเขาเรียกเป็นตาอยู่อ่ะตาอยู่วิ่งมาเอาบอลน่ะ
ยังไงครับ อืม ปุ้งเลย
เออวิ่งมาโฉบตัดหน้าทั้งแม็กควายแล้วก็โอนาน่าแล้วก็หม่ง
จริงบอลมันลอยอยู่นานมากแล้วนะครับผมอืม
ใช่ใช่ครับ ซึ่งจริงๆถ้ามุมผมนะอ่ะโอนาน่าผิดอันที่หนึ่งคือจังหวะปัดแล้ว อันที่สองคือโอนาน่าใช้แขนได้อะ
อืม
ทำไมคุณไม่กระโดดขึ้นไปรับ
เออใช่
คือโอนาน่าผมว่าเขาเป็นประตูที่ลุกช้ามาก
อืม
เห็นหลายจังหวะแล้วแบบจังหวะปัดแล้วแบบจะแบบ
ใช่ครับ
เขาเรียกไงมีปฏิกิริยาในการลุกลุกค่อนข้างช้า
เหมือนแบบพอทิ้งตัวไปแล้วมันไม่สามารถกลับมาได้เลย
ใช่ครับถูกต้อง
ครับผม อืม
นั่นแหละแล้วสุดท้ายดูคูเล่ตัวเล็กกว่าแม็กควายกับโอนาน่าเยอะมาก
ครับ
แต่โฉบมาหม่งตัดหน้า
อ่าใช่ครับปุ๊บเลยครับ
เออ ก็เข้าไปเป็น สองศูนย์ จบครึ่งแรกผมก็แบบโอ้
อืม
มีแต่คน ผมไปอ่านคอมเมนต์แฟนแมนยูหลายๆช่องเนาะทุกคนก็เขียนเหมือนกันหมดอ่ะใครทนดูครึ่งแรกได้นับว่าเก่ง <laughs> คือแบบโอ้โหมันสุดๆจริงๆอ่ะครึ่งแรกคือแบบแย่มากเลยอย่างเงี้ยอืม
ครับครับ อืม
ครึ่งหลังผมก็รอดูเอาวะอาโมริมจะทำยังไง
อืม
อ่าสุดท้ายตัวเปลี่ยนเกมก็ลงมาครับก็คือกานาโชกับ
ครับ น่า
ทางด้านของชิโดโอบิมาติน
ครับ อ้าวมาด้วย
อ่า
ครับ
แต่ก็ต้องบอกว่าเกมนี้ลาสมุทฮอยลุนนี่คือแบบโอ้โห
ผมไม่ได้จริงๆอะ
สุด คือแบบผมก็ไม่รู้ว่าฮอยลุนมันไป ความมั่นใจมันหายไปไหนหมดอะคือแบบมันเออมันเล่นแย่มากเลยอย่างเงี้ย
หายหายไปเยอะเลย ครับ อืม
อ่าสุดท้ายโดนเปลี่ยนออกแล้วก็เป็นกองหน้าดาวรุ่งอย่างชิโดโอบีลงมาอ่าเราก็กลายเป็นลงมาพักบอลจ่ายบอลอะไรได้ครับกานาโชลงมาใช้ความเร็วจนกระทั่ง
ครับ อืม ครับ
นาทีเจ็ดสิบสองแมนยูได้ฟรีคิก
อืม ครับผม
แล้วก็เป็นบรูโน่ เฟอร์นันเดสปั่นเข้ามา
โอ้โหลูกนี้
อ่าต้องบอกว่าลูกนี้ยิงสวยเนาะ
สวยจริงๆครับ
อ่าไล่มา สองหนึ่ง ตอนนั้นผมก็คิดเอาไว้ฮึดหน่อยอีกลูกเดียว
อืมมา
อ่าหลังนั้นอีกแปดนาทีครับก็เป็นลูกเรียกว่าคลุกคลิกเนาะถูกสกัดออก้มาแล้วเป็นมานูเอลอูกาเต้แบบที่ข้าวโพดบอกสวยมากอืม
ครับ ได ใช่ โอ้โห สวยจริงครับลูกนี้ครับ
พักอกแล้วก็วอลเล่สวนเข้าไปติดไซก้อยหนีมือจอร์แดนพิกฟอร์ด
อืม ครับ โอ้โห โค้งสวยมาก
ใช่ครับก็ตีเสมอเป็น
อืม
สองสองก็ต้องบอกว่าเป็นประตูแรกของอูกาเต้กับแมนยูด้วย
ครับ อืมครับ
อ่าหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วครับจบเกมเสมอแบบไม่น่าเชื่อเล่นห่วยขนาดนี้
อืม ครับ เออ
ผม
โอ้ย
ผมว่าคนที่น่าเจ็บใจที่สุดก็น่าจะเป็นเอเวอร์ตันอ่ะโดยเฉพาะนาทีสุดท้ายที่ได้จุดโทษ
ใช่
เออ
มันน่าจะได้นะ
อ่ะอันในมุมข้าวโพดอ่ะข้าวโพดคิดว่าจุดโทษไหม
นั่น จุดโทษครับมันดึงสองจังหวะด้วย
เออผมว่า ใช่
ครับ
ในมุมผมอ่ะอ่ะผมผมมองสองอย่างอันนึงอ่ะให้ได้เพราะว่าเดลิทดึงจริง
อืม
แต่อันที่สองเนี่ยมุมมองกรรมการเขาบอกว่าจังหวะดึงอ่ะดูแอชลีย์ยังอ่ะพุ่งด้วย คือเหมือนเหมือนเหมือนแบบสมมติเราเอามือแตะแค่เนี้ยแตะตัวนิดเดียวอ่ะแล้วแบบพุ่งแล้วอ่ะ
อืม ครับ
เออกรรมการไปมองมุมนั้นก็ต้องบอกว่าเอเวอร์ตันก็ก็ซวยไปอ่ะแมนยูก็โชคดีอ่ะในมุมผมนะเออ
อืมครับ
สุดท้ายก็เลยจบ สองสอง แบ่งหนึ่งคะแนนแบบเหลือเชื่อ
ครับผม อืม
สถิติหลังเกม
ครับ โอ้โหเฮ้ย
การยิงเท่ากันเลยครับเก้าครั้ง
โอ้โหเก้าเก้าครับ
อ่า ใช่ส่วนยิงตรงกรอบก็ต้องบอกว่าเอเวอร์ตันยิงตรงไปแปดได้มาสอง
ครับ อืมครับ
ส่วนแมนยูยิงตรงแค่สามได้มาสองเป็นไงล่ะเกมนี้คมนะ
เฮ้ยใช้ได้เว้ย
พลาดแค่ครั้งเดียวไม่น่าเชื่อ
ครับ
ส่วนการครองบอลดูแมนยูหกสิบสามเอเวอร์ตันสามสิบเจ็ดเออเหนือกว่าเยอะเลยครับ
เฮ้ย ครึ่งครึ่ง ครับผม
ผ่านบอลแมนยูก็ห้าร้อยสามสิบสามเอเวอร์ตันสามร้อยสิบสามคือ
โอ้โหเฮ้ย
ผมว่าอันนี้แมนยูมาได้เยอะกันได้เยอะครึ่งหลังครึ่งแรกอ่ะไม่
ครับ
แทบครองบอลไม่ได้เลยครึ่งหลังเหมือนเอเวอร์ตันไปรับเยอะอ่ะพอไปรับเยอะแล้วแมนยูก็เลยเหมือนกับแบบครองบอลได้ซะเป็นส่วนใหญ่อืม
ใช่ใช่ อ่า ใช่ใช่ ครับ
ผ่านบอลสำเร็จแมนยูแปดสิบห้าเอเวอร์ตันเจ็ดสิบสาม
ครับ อืม
ฟาวล์อ่ะเกมนี้เอเวอร์ตันเยอะกว่าครับสิบสองแมนยูเก้าใบเหลืองเอเวอร์ตันสี่แมนยูหนึ่งใบแดงไม่มีเนาะ
ครับ ครับ เนี่ย ครับ
ออฟไซด์เอเวอร์ตันหนึ่งแมนยูไม่มี
เออ ครับ
ส่วนเตะมุมแมนยูแปดเอเวอร์ตันเจ็ด
เจ็ดอือหือ
ก็ถือว่าคู่คี่
ครับ
แต่สุดท้ายถ้าดูจากสถิติหลังเกมจริงๆเกมนี้แมนยูอ่ะครองบอลดีกว่าในครึ่งหลังอย่างที่ผมบอกอ่ะ
ครับผม
เหมือนคนละครึ่งแล้วกัน
อืม
เอเวอร์ตันได้ครึ่งแรกแมนยูได้ครึ่งหลังเออ
ผัดกันคนละครึ่ง
ขัดกันอ่ะให้คะแนนนักเตะครับ
ครับผม เออ
โอนาน่าเอาไปเลยครับ ห้าจุดห้า พอ สองลูกที่เสียนี่คือแบบไม่ไหวรวมถึงลูกอื่นๆอ่ะจริงๆโอนาน่าก็มีจังหวะเซฟอ่ะลูกมีลูกหนึ่งอ่ะที่ volley แล้วปัดไว้ได้เนาะ
อืม ครับ ก็มีนะ ลูกหนึ่ง โอ้โห
แต่ว่าถ้าฟอร์มโดยรวมผมว่าโอนาน่าก็ก็ยังไม่ค่อยโอเคอ่ะอืม
ครับ
ส่วนวิงแบ็กสองข้างอ่ะดอกูดอกูผมว่าเล่นดีสุดแล้วแหละในบรรดาวิงแบ็กให้เจ็ดครับ
ครับ อืม
ส่วนสามเซนเตอร์มัสลาอุยนี่เป็นตัวเดอะแบกด้านหลังด้านหลังเลยผมเลยให้เจ็ด
อุ้ย ครับผม
แม็กควายกับเดลิทเท่ากันครับ ห้าจุดห้า
อืมครับ
คือเกมนี้ผมว่าแม็กควายกับเดลิทพลาดเยอะมาก
อืม
ดาโลคาเซมิโร่ห้าเท่ากันครับ
ครับ
คือหายไปเลย
อ่า
คาเซมิโร่ช้ามากดาโลนี่ก็เหมือนเติมเกมแล้วแบบทำอะไรไม่ได้เหมือนวิ่งฟรีอ่ะ
อืม ครับ
อืม ส่วนอูกาเต้อ่ะเกมนี้ผมให้อูกาเต้เด่นสุดครับก็เป็น
ครับ
เจ็ดจุดห้า ทำได้หนึ่งลูกด้วยแล้วถ้าสังเกตหลายๆครั้งอูกาเต้ก็ถ่างไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ริมเส้นฝั่งขวาด้วยนะไปช่วยเปิดบอลไปช่วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืม ครับ
บรูโน่ ฟาร์นันเดสได้เจ็ดอ่ะจริงๆตามเกมทางการบรูโน่ได้อ่ะแต่เกมนี้ผมให้อูกาเต้
โอ้ ครับอืม
เซอร์เซ่เกมนี้ ห้าจุดห้า ครับไม่เซอร์เซ่แทบไม่ได้ทำอะไรเลย
ครับผม อืม
สุดท้ายฮอยลุนครับผมเอาพูดจริงนะผมก็ไม่รู้จะให้ยังไงผมก็เลยให้ต่ำสุดเลยสี่นี่คือต่ำสุดตั้งแต่ให้มาแล้วนะ
เออ เอ๊ะมันเป็นตำนานเบอร์เก้าด้วยเหรอครับเนี่ย
นั่นดิ
เออแบบใครใส่เบอร์เก้าด้วยเนาะ
ฤดูกาลก่อนมาเซียวก็มาเซียวก็ฟอร์มไม่ดีฤดูกาลนี้เป็นฮอยลุนแต่อันนี้ผมให้สี่นี่ใจดีนะครับโพดรู้ว่าสื่อต่างประเทศอ่ะให้ฮอยลุนเท่าไหร่
อืม ครับผม อ่ะสอง
หนึ่ง
หนึ่งเลย
หนึ่งเลย
อุ้ยตายแล้ว
แบบสื่อแบบที่แบบเป็นในยุโรปที่เขาให้ rate เรตติ้งนักเตะในเกมนั้นนะฮอยลุนได้หนึ่งคะแนนอะหนึ่งจากสิบอะ
ครับ อืม ครับผม อืม
โหแบบสุดๆอะ
ครับผม
ส่วนตัวสำรองสามคนอ่าก็มีโยโรมีกานาโชแล้วก็โอบีอ่า
ครับ อืม
ผมว่าให้โยโรเจ็ดกานาโชเจ็ดเพราะว่าสองคนนี้ลงมาแล้วผมว่าโยโรช่วยข้างหลังได้เยอะ
ครับ
พอมาสลาอุยค่อนข้างน่วมแล้วเอาโยโรลงมาแล้วก็เล่นดีหน่อย
ใช่ ครับผม
กานาโชลงมาแทนคาเซมิโร่ก็เปลี่ยนเกมเลยถอยบรูโน่ลงไปแล้วกานาโชลงมาลากเนาะ
อืม โอ้ ครับ
ส่วนชิโดโอบีลงมาผมว่าก็ก็ทรงดีกว่าฮอยลุนน่ะแต่ว่าก็ยังทำอะไรแบบไม่ได้เด่นมากอะไรให้หกไปครับ
อ่ามาแล้ว เออผมว่าดีกว่า แมตช์ถ้าเป็นแมตช์หน้าเนี่ยคุณให้โอบีลงไหม
คือผมว่าอโมริมอ่ะเขายังไม่กล้าเสี่ยงให้ลงตัวจริงหรอกด้วยความที่น้องยังอายุค่อนข้างน้อยสิบเจ็ดเองสิบเจ็ดเกือบสิบแปดอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืม ครับ
เออแต่ว่าถ้าในอนาคตอ่ะหมายถึงแบบให้ลองลงเงี้ยลงสำรองลงสำรองไปเรื่อยๆอ่ะ
อืม ครับ
ก็ไม่แน่อาจจะมีปล่อยเพราะว่าตอนนี้ฮอยลุนคือแบบมันสภาพมันไม่ไหวแล้วอ่ะอืมครับผมส่วนอโมริมผมก็ให้หก
อืม ไม่ได้เลยนะไม่ได้เลย อ่าครับผม
เกมนี้นะครับอ่า Man of the Match เอาไปเลยครับอูกาเต้อูกาเต้น่าจะเล่นเด่นสุดละ
อ้าวอูกาเต้ ครับ
สรุปตารางคะแนน
อ่า
แมนยูก็อยู่อันดับสิบห้าก็ยังโชคดีหน่อยเวสต์แฮมบุกไปชนะอาร์เซนอลได้แต่ลูกได้เสียแต่แมนยูยังดีกว่ามีสามสิบคะแนนเท่ากัน
อ่า ครับผม อืม ครับผม อืม
ส่วนเอเวอร์ตันก็ขยับเป็นสามสิบเอ็ด
ครับ
ซึ่งดูจากตอนนี้ยี่สิบหกนัดละ
อืม
แข่งทั้งหมดสามสิบแปดเหลืออีกสิบสองผมว่าแมนยูไม่พ้นตรงนี้แหละอยู่เนี่ยแหละสิบสาม
ครับ อืม
สิบสี่ สิบห้า สิบหก
อืม
ผมว่าไม่น่าไม่น่าขึ้นละเท่าเท่าที่ดูนะ
เฮ้ย อืม
มันยากมากเพราะว่าเบรนท์ฟอร์ดสามสิบเจ็ดอ่ะห่างต้องเจ็ด
ใช่ใช่
ส่วนสเปอร์กับคริสตัลพาเลซสามสิบสาม
อ๋อ ครับผม
อืมแต่ถามว่าจะตกชั้นไหมผมว่าก็ไม่ตกหรอก
ไม่ไม่ตกแล้วครับ
โดยเฉพาะเกมถัดไปอ่ะแมนยูเจออิปสวิชอันนี้ผมว่าสำคัญเพราะว่าถ้าแมนยูชนะอิปสวิชได้อ่ะตอนนี้มันห่างอยู่สิบสามก็จะเปลี่ยนเป็นสิบหก
อืม โอ้ ขึ้นมาเลยนะ
อ่าเพราะฉะนั้นโอกาสตกชั้นอ่ะมันไม่มีแล้วแหละ
อืม ครับ
หลายๆคนแซวนะตอนนี้แมนยูหนีตกชั้น
เฮ้ย
เออ ครับผมอ่ะ
ครับ
โอเคครับอ่ะเกม
ครับ อืม
อันนี้ก็เป็น อี พี คุยเล่นหลังเกม
อ่าใช่เลยครับ
ครับผมก็เราพยายามรวบรวมข้อมูลมาเนาะรวมถึง
ใช่ครับ
ทั้งหมดก็ถ้ามีข้อมูลส่วนไหนผิดพลาดก็ขออภัยไว้ด้วย
อ่ะขอโทษด้วยนะ
ก็อีพี
ครับผม
เราก็เป็นแบบนั่งคุยสบายๆเนาะ
ใช่ชิวๆ
ครับผมโอเคครับถ้ามีอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกัน
อืม ครับผม
อี พี ถัดไปนะข้าวโพด
ใช่เลยครับ
นัดกลางสัปดาห์ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีก
โอ้โหใช่เลยกลับมาเจอกัน
อ่า ครับผมโอเคครับ
ครับอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องเราด้วยนะครับ
โอเคครับ อี พี นี้ไปก่อนนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ